สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เกิดปีฉลูนะคะ หรือปีวัวนั่นเองเนาะ ข่าวดีนะคะ ในช่วง สาม เดือนนับตั้งแต่วันที่คุณเข้ามาดูคลิป มาดูกันนะคะ ว่าชาวปีวัวนะคะ จะมีข่าวดีอะไรนับจากนี้ไปถึง สาม เดือนเนาะ มาขอพลังงานของคุณกันเลยนะคะ มาดูกัน พลังงานของคนที่เกิดปีฉลูหรือปีวัวนั่นเองนะ มานะ พลังงานปีฉลูนะคะ จะมีข่าวดีอะไรนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ มา โอ้ใบแรกนะคะ Guidance เนาะ อ่า ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงตัวคุณเองนะคะ มีในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ มีในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่รอบตัวด้วยนะคะ แล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายาย หัวหน้างาน หรือลุงป้าน้าอาใครก็ตามพร้อมที่จะประคับประคองช่วยเหลือคุณ ต้องบอกอย่างนี้เลยนะคะ แต่ว่าตัวคุณน่ะ ต้องเขาเรียกว่าอะไรนะ นอบน้อมหรือเข้าไปขอความช่วยเหลือนะคะ ท่านพร้อมที่จะให้โอกาสให้อภัยให้การช่วยเหลือคุณแบบนี้เป็นต้นนะคะ ผิดที่ว่าตัวคุณเองต้องต้องอ่อนน้อมถ่อมตนน่ะนะ ต้องอ่อนน้อมถ่อมตน ต้องรู้จักในเรื่องของการเคารพแบบนี้เป็นต้นนะคะ อืม แล้วคุณจะได้โอกาสหรือว่าคุณจะได้สิ่งดีๆ ได้รับคำแนะนำดีๆนะจากผู้หลักผู้ใหญ่ บางคนอาจจะเป็นในเรื่องของเทพ เป็นในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกป้องคุ้มครองคุณนะคะ รอให้คุณกราบไหว้แบบนี้ก็ได้นะ แล้วก็จะได้ความเป็นสิริมงคลให้กับตัวคุณแบบนี้ก็เหมือนกัน มาดูกันต่อนะคะ โอ้โห Divine Support จริงด้วยนะ เป็นในเรื่องของการขอพรนะคะ เป็นในเรื่องของการขอพร เป็นในเรื่องของการใช้คำพูดดีๆ หรือสิ่งดีๆ แบบนี้เป็นต้น เป็นช่วงเวลาที่คำพูดของคุณศักดิ์สิทธิ์ คำพูดมีพลังมากๆนะคะ เป็นคำพูดที่ที่เขาเรียกว่าอะไรนะ คุณต้องใช้คำพูดที่ดีด้วยนะคะ ยิ่งพูดดี ยิ่งประสบความสำเร็จ ยิ่งได้สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตแบบนี้เป็นต้นนะคะ อืม อีกอย่างหนึ่งนะคะ ต้องรับฟังคำแนะนำคำติเตียนหรือคำอบรมสั่งสอนนะจากผู้หลักผู้ใหญ่แบบนี้เป็นต้นเนี่ยจะเหมือนกันเลยสองใบนี้นะคะ อืม เป็น เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะคำพูดของคุณเป็นเหมือนนะจังงังด้วยนะคะ มีเสน่ห์พูดแล้วใครหลงใครรักใครเชื่อ อีกอย่างคนที่ทำงานเกี่ยวกับคำพูดนะคะ จะดีจะดังจะปังมากๆ บางคนเป็นนักร้องนะคะ เสียงจะสะกดจิตสะกดใจคนฟังมากๆเลยในช่วงนี้นะคะ อืม มาดูต่อนะคะอ๋ออีกอย่างในเรื่องของพรแม่หมอพูดไปยังเอ่ย ขอพรมักจะประสบความสำเร็จด้วยนะคะ ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบเนี้ย อืม จะประสบความสำเร็จในพรที่คุณร้องขอ เอฟไฟแม่หมอดับแป๊บนึงนะคะ อ่ะ มาดูต่อนะคะ Joy นะคะ ในเรื่องของความสุขนั่นเองนะคะ การมีคนร่วมเดินทางบางคนเจอกัลยาณมิตรใหม่นะคะ เจอเพื่อนร่วมทางใหม่ที่ดีแบบนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ อาจจะมีความแตกต่างกันสักหน่อยเนาะ แต่ว่าไปกันได้อยู่ด้วยกันแล้วเคมีมันเข้ากันมันลงตัวนะคะ มันไปด้วยกันแล้วมันมีความสุข ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงในเรื่องของความสนุกสนาน อาจจะได้เดินทางร่วมทริปร่วมอะไรกับใครคนใดคนหนึ่งแบบนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ อ่า nurture นะคะ การเจอความรักต่างวัยแบบนี้ก็ได้ มันเป็นความรักที่แตกต่างนะ แม่หมอต้องบอกอย่างนี้นะคะ คุณอาจจะอายุแตกต่างกับเขา รูปร่างหน้าตาแตกต่างกับเขานะคะ คุณตัวเล็กเขาตัวใหญ่ แบบนี้ก็ได้ สีผิวคุณดำเขาขาว แบบนี้ก็ได้ มันเป็นความแตกต่างนะคะ มันเป็นความรักหรือแตกต่างเรื่องอายุอย่างนี้ก็ได้ด้วยเช่นกัน แต่ว่ามันอยู่ด้วยกันแล้วมันไปด้วยกันได้ มันมีความสุขอบอุ่นนะ ปกป้องคุ้มครองดูแลซึ่งกันและกันแบบนี้เป็นต้น คุณดูแลเขา เขาดูแลคุณนะ สลับกลับกันได้ บางคนมีเกณฑ์เกี่ยวกับในเรื่องของการมีลูกหรือการ มีหลานก็ได้นะ บางคนอายุมากแล้วก็มีหลานแบบนี้นะ มีเด็ก เข้ามาในบ้านให้ได้มีความสุขความอบอุ่น ได้มีความสนุกแล้วก็ความชื่นอกชื่นใจอ่ะแบบนี้นะคะ fulfillment นะคะ มีเกณฑ์การได้เรียนรู้ การได้วางแผน การ ต่อยอดความรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างแบบนี้ด้วยนะคะอ่า แล้วก็ มีเกณฑ์ที่จะบางคนได้ไปอบรมนะคะ ได้ไปอบรมศึกษาอะไรเพิ่มเติม เพิ่มเติมในเรื่องของด้านสติปัญญา ความรู้ความสามารถที่เอามาใช้ในงานแบบนี้ก็ได้เช่นกัน มาดูต่อที่ไพ่ยิปซีนะคะ มาดูสิ ไพ่ยิปซีจะบอกข่าวดีอะไรให้กับคนที่เกิดปีฉลูบ้างมา Queen of Cup นะคะ สามคทา King of Cup มาทั้ง King ทั้ง Queen เลยนะคะ แล้วก็ Temperance มีไพ่ธาตุน้ำขึ้นมา แล้วก็ Nine of Swords อ่ะ โอเค แม่หมอจะบอกว่าชีวิตช่วงนี้จะค่อนข้างราบรื่นหน่อยนะ แล้วก็ จะพบโอกาสใหม่ๆนะคะ จะพบโอกาสใหม่ๆ บางคนเจอเรื่องความรักจริงๆ บางคนเจอเนื้อคู่นะคะ แต่เป็นอาจจะเป็นเนื้อคู่ทางไกล เนื้อคู่ต่างชาติอย่างที่บอกแหละ เป็นความแตกต่างนะ ต้องปรับกันสักหน่อยนะคะ บางคนต้องปรับกันในเรื่องของอารมณ์ บางคนอีกคนนึงอารมณ์อาจจะแรงหน่อย อะไรแบบนี้นะ แต่อีกคนนึงอาจจะ เขาเรียกว่าอะไรอีกอารมณ์หนึ่งอะซึ่งมันต้องใช้ในเรื่องของการปรับตัว ปรับจูนเข้าหากันแบบนี้ นะคะ มันมีแหละนะ อย่างที่บอกมันมีความแตกต่าง มันก็ต้องมีการปรับตัวนะคะ แต่สุดท้ายท้ายสุดมันจะหาทางออกที่ร่วมกันได้แบบนี้เป็นต้น มีเกณฑ์การมองหาโอกาสอะไรใหม่ๆนะคะ โอกาสทางด้านการงาน โอกาสทาง การใช้ชีวิตใหม่แบบนี้ก็ได้นะคะ จะเจอจะมีเกณฑ์การขยับขยาย การมองไปข้างหน้าการเติบโตขึ้น แบบนี้บางคนเป็นเกี่ยวข้องกับในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานได้งานใหม่นะคะ อืม การได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแบบนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ระมัดระวังเกี่ยวกับในเรื่องของการปะทะในเรื่องของอารมณ์ด้วย แม่หมอจะบอกว่า ไพ่เตือนถือเป็นไพ่ที่ดีมากๆ ถือเป็นข่าวดีนะคะ เอ่อ เพราะว่าเราจะได้ไม่ทำอะไรที่ผิดพลาดเนาะ อืม ถ้าเราทำอะไรที่ผิดพลาดมันเกิดความเสียหายมันก็ไม่ใช่ข่าวดีนะคะ โอเค มาดูกันต่อนะ แปดคทา สี่ดาบ เด็กถ้วยนะคะ King of Wands แล้วก็เก้าถ้วย เป็นพลังงานแห่งความสุขมาอีกแล้วนะคะ ความสุขแล้วก็ความสำเร็จอย่างที่แม่หมอบอกนั่นแหละนะ ในเรื่องของการงานก็ต้องมีการปรับตัวเช่นเดียวกันนะ บางคนได้ไปรับตำแหน่งใหม่จริงๆนะคะ อืม ต้องมีการโยกย้าย มี เออ มีเกณฑ์การโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้ด้วย บางคนย้ายงานย้ายที่ทำงานนะคะ หรือว่าย้ายบ้าน เนี่ยมันมีแหละเรื่องโยกย้าย จะมีความสุขมากขึ้น แล้วพึงพอใจในสิ่งที่เป็น พึงพอใจในสิ่งที่เป็นอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องธุรกิจนะคะ มีไพ่เด็กขึ้นมาอย่างที่บอกนะ บางคนมีเกณฑ์มีลูกด้วยแหละนะ เนี่ยมีคู่ มีเจอคู่ แล้วก็มีลูกด้วยกัน แบบนี้เป็นต้นนะคะ กิจการงานขยับขยายมีการเติบโตก้าวหน้า แบบนี้นะคะ แล้วก็ บางคนอย่างที่บอกแหละ มีเกณฑ์การเดินทาง ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้อยู่เฉยนะคะ ติดต่อนู่นติดต่อนี่หรือว่าเดินทางไปพบปะลูกค้าแบบนี้ก็ได้นะคะ ไปนู่นไปนี่ไปนั่นตลอดเวลาเลยอะไรแบบนี้เป็นต้น ใครที่เจ็บป่วยก่อนหน้านี้นะคะ ก็อาจจะมีเกณฑ์กระปรี้กระเป๋าขึ้นสดชื่นขึ้นแบบนี้ด้วยนะคะ หรือว่าก่อนหน้านี้อย่างที่บอกแหละธุรกิจเงียบหรือว่าการค้าการขายเงียบซบเซาชีวิตอาจจะนิ่งเงียบไปบ้างนะคะ ก็จะสดชื่นหรือแฮปปี้ขึ้นมานะคะ โอ้เจ็ด เจ็ดถ้วยเจ็ดเหรียญ โอ้เจ็ดเจ็ดเจ็ดเลยนะคะเจ็ดคทา แล้วก็สี่คทาแล้วก็เก้าเก้าดาบนะอย่างที่บอกนะต้องระวังในเรื่องของความใจร้อนด้วยนะการปะทะอย่างที่แม่หมอบอกนะคะ อืม ระวังนิดนึงนะคะเบรกอารมณ์นิดนึงนะสิ่งที่เห็นเนี่ยเดี๋ยวคุณจะมีตัวเลือกใหม่อะไรใหม่ๆเข้ามาเยอะแยะมากมายไอเดียบรรเจิดช่วงนี้นะคะอาจจะ คิดธุรกิจคิดโครงการอะไรใหม่ๆได้ด้วยนะคะทำนั่นทำนี่แบบนี้เป็นต้นนะคะเรียกว่าเป็นจินตนาการค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะคะในเรื่องของการเงินการลงทุนอะไรที่ลงทุนไปแล้วเนี่ยมันจะเริ่มงอกเงยเริ่มเป็นดอกเป็นผลเก็บเกี่ยวผลกำไรมาให้เราเรื่อยๆแบบนี้นะคะ แต่ในเรื่องของการงานอาจจะมีในเรื่องของการแข่งขันสูงหน่อย นะคะการแข่งขันสูงไม่ว่าจะแข่งขันด้านตำแหน่งด้านการงาน คนไม่อยากให้เราได้ดีอะไรแบบนี้นะ แต่เราต้องสร้างความแตกต่างนะ สร้างความสามารถหรือว่าสร้างจุดเด่นที่มันไม่เหมือนใคร เราถึงจะเอาชนะหรือจะผ่านจุดจุดนี้ไปได้ แต่ตัวคุณเองอ่ะมันมีเกณฑ์ในเรื่องของความมั่นคง ความเจริญเติบโต ความรุ่งเรืองอยู่แล้วนะคะ อย่างที่บอกนะบางคนมีเกณฑ์ย้ายบ้านย้ายที่อยู่ได้ด้วยนะคะ ในเรื่องของงานอย่างที่บอกแหละมั่นคงคนที่ทำธุรกิจ ก็จะมีความมั่นคงมั่นคงมากขึ้นนะ เรียกว่าเป็นหลักเป็นฐานมากขึ้น หรือบางคนมีเกณฑ์ซื้อบ้านก็ได้นะ นะคะ บางคนมีเกณฑ์ซื้อบ้านใหม่อย่างนี้ก็ได้ด้วยนะคะ อืม แต่สิ่งที่แม่หมอเห็นนะ ปีฉลูยังมีพลังงานความเครียดนะ พลังงานความเครียด ความทุกข์ ความเศร้า ความคิดมาก หรือบางคนอาจจะเป็นเกี่ยวกับสุขภาพก็เป็นโรคสายตาแบบนี้ได้ด้วย สายตามีปัญหาหรืออาจจะปวดอ่ะ ปวดตาเนี่ย ใช้สายตามากแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะ ปีฉลูมันเป็นแบบนี้เนาะ มันเหมือนกับว่าเวลาสุขก็สุขสุดๆ เวลาทุกข์ก็ทุกข์สุดๆอ่ะ เออ มันเป็นอารมณ์นั้นน่ะ ทุกข์สุดๆ หรือว่า <laughs> สุขสุดๆ อ่า เนี่ยนะคะ มันจะเป็นพลังงานแบบนี้สลับสลับกัน มาดูต่อ Death Knight of Cup เก้าเหรียญ King เหรียญนะคะ โอ้โห แล้วก็เด็กเหรียญดีมากเลยเกี่ยวกับในเรื่องของการเงิน แต่ก่อนที่มันจะโชคดีเกี่ยวกับในเรื่องของการเงิน มันอาจจะเกิดเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นก่อนนะคะ บางทีมันเป็นเกี่ยวกับในเรื่องของการจบสิ้น การพัดพรากการลาจาก มีเดทเกิดขึ้น การจบกับสถานการณ์ใดสถานการณ์หนึ่ง หรือการเปลี่ยนแปลง เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้น อย่างชัดเจนอ่ะ เขาเรียกเลยนะ จบแล้วเริ่มต้นใหม่เนี่ย มันจะเป็นประมาณนั้นเลยนะคะ มีเกณฑ์การเกิดแบบนี้เกิดขึ้นด้วยเนาะ บางคนจบกับความรักเก่าๆ ไปเริ่มต้นกับความรักใหม่ที่เขามีฐานะทางการเงินดีกว่า เอ่อ รวยกว่า แบบนี้มั่นคงมากกว่า อืม หรือว่าเป็นผู้ใหญ่กว่าแบบนี้ก็ได้นะ แต่มันมี มี คือเรียกว่ามีทั้งเงินน่ะ อ่ะ มีทั้งเงิน มีทั้งความมั่นคงอ่ะ มันจะเป็นแบบนั้น คุณดูนะ เงิน เงิน เงินทั้งนั้นเลย ที่ขึ้นมาเรียกว่าปีฉลูโชคดีเรื่องการเงินมาก มันเหมือนกับว่าเงินไม่ขาดมือนะคะ หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง การเงินเฟื่องฟูมากๆ ต้องบอกอย่างนั้นเลยนะคะ เรียกว่ามือซ้ายก็กำเงินมือขวาก็กำเงินอ่ะ เออ มันเป็นแบบนั้นนะคะ การเงินดี การเงินแบบได้หาได้แล้วไม่ได้ได้ก้อนหนึ่งน้อยๆด้วยนะ ได้ทีได้เยอะด้วยนะคะ อืม โชคดีมากเรื่องการเงิน เรียกว่าก้อนเล็กหรือก้อนน้อยเข้ามาหมดอ่ะ สำหรับชาวปีฉลูนะคะ ในช่วงนี้นะ ข่าวดีของคุณก็คือเด่นเรื่องเงินเนาะ มาดูกันต่อนะ อ่า ถอดจิต ง่ายๆ สบายๆ ปลุกเสก โอ้ สง่าผ่าเผย แล้วก็อะไร ความลับเหรอ ชาวปีฉลู จริงด้วยมันจะเกิดเหตุการณ์จบสิ้นอะไรบางอย่าง หรือจะหลุดออกจากสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ได้นะคะ การหลุดออกการออกจากสิ่งใดสิ่งหนึ่งแบบนี้ อืมนะคะ ช่วงนี้มีเสน่ห์มากนะคะ สง่าผ่าเผยโดดเด่นนะทำอะไรก็เป็นที่โดดเด่น แบบนี้แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะ มันจะมีพลังชีวิต หรือมันจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างฟื้นคืนกลับมานะคะสำหรับตัวคุณอาจจะเป็นพลังชีวิตก็ได้ทำให้แบบสดชื่นลุกมาสดชื่นขึ้นลุกขึ้นมามีชีวิตชีวามากขึ้นนะเรื่องอาหารการกินอุดมสมบูรณ์มากๆเพียบพร้อมมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม อืม อุดมสมบูรณ์ในเรื่องของอาหารการกินนะคะ แต่มันมีบางสิ่งบางอย่างที่ไพ่จะเตือนสำหรับชาวปีฉลูเรื่องบางเรื่องควรพูดเรื่องบางเรื่องไม่ควรพูดก็ไม่ต้องพูดนะคะ อืม เพราะมันจะเป็นภัยแก่ตัวเองหรือว่าพูดไปเนี่ย มันก็สร้างความทุกข์หรือความเจ็บปวดให้กับตัวเอง เพราะฉะนั้นอะไรที่ไม่พูดได้ก็ไม่ต้องพูดเนาะ มาดูกันต่อนะ อ่า move on ไพ่นี้เดินหน้าต่อนะคะ โอ้ยบางคนไปต่างประเทศแหละ บางคนหันหลังทิ้งให้กับทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเดินหน้าไปต่างประเทศเลยนะคะ เนี่ยไปทางไกลของคุณมีเกณฑ์เกี่ยวข้องกับต่างประเทศเห็นไหมที่แม่หมอบอกเนอะเวลาเจอรักก็เจอรักทางไกลรักที่มันมีความแตกต่าง เชื้อชาติศาสนานะรูปร่างหน้าตา สีผิวได้หมดโอ้มีไพ่องค์พ่อพระพิฆเนศขึ้นมาด้วยนะคะ เป็นความโชคดีนะคะ โชคดีในเรื่องของเงิน โชคดีในเรื่องของการเดินทาง เงินจะหาง่ายมากๆ มันเหมือนเงินลอยอยู่ในอากาศ คุณจะคว้าเมื่อไหร่ก็ได้ มันเป็นแบบนั้นเลยนะคะ แค่คิดเงินก็มาแล้วอ่ะ บางครั้งเป็นแบบนั้น มันเหมือนกับว่ามันมีในเรื่องของบุญ มันมีในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์บางสิ่งบางอย่างชี้ช่องให้คุณได้รับโอกาสดีๆ ให้รับโชคดี ให้ได้รับแบบความสำเร็จและชัยชนะดีๆ ให้เกิดขึ้นกับคุณอ่ะ มันเป็นแบบนี้เลยบางคนมีเกณฑ์เป็นอิสระในอิสระจากสิ่งใดสิ่งหนึ่ง การท่องโลกกว้างนะอย่างที่บอกแหละการหลุดออกนะคะ หรือบางคนการ move on การเดินหน้าต่อนะคะ ดูต่อธาตุไฟสมบูรณ์ประสาน โอ้โห รวยนะคะ นาทีทองอีกต่างหาก แล้วก็ให้ทานนะคะเป็นผลบุญจากการให้ทานส่งผลนะคะ คุณอาจจะชอบทำทานมาเยอะทานบารมี ไม่ว่าจะเป็นทานในอดีตชาติ หรือว่าทำทานบารมีจากปัจจุบันชาติก็ได้นะคะ ส่งผลให้ชีวิตของคุณร่ำรวยนะ มีเกณฑ์ที่จะร่ำรวยจะรวยมากรวยน้อยรวยแค่ไหนนะคะ แล้วแต่วาสนาบารมีของแต่ละคนไม่เท่ากัน เป็นไพ่กวักเงินกวักทองนั่งอยู่บนกองเงินกองทองแบบนี้นะคะ เรียกว่ามีเกณฑ์รวยเป็นเศรษฐีเนาะนะคะ ความสุขสบายความมั่งมีเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน ช่วงนี้มีพลังชีวิตเยอะ มีพลังชีวิตเยอะมากนะคะ ที่จะทำอะไรได้ประสบความสำเร็จแบบนี้เป็นต้นนะคะ ถ้าจะอย่างคุณนะ ถ้าช่วงนี้จะจบสิ้นกับอะไรนะ คุณก็จะเดินหน้าต่อได้ทันที มันจะเป็นอย่างนั้น มันจะเหมือนกับคุณมีพลังอ่ะ คุณมีพลังแล้วคุณจะมีไฟในการสร้างความสำเร็จ สร้างความยิ่งใหญ่ มีเกณฑ์เกี่ยวกับในเรื่องของอำนาจวาสนาด้วยนะคะ อืม บางคนมีเกณฑ์มีอำนาจ มีตำแหน่งที่ใหญ่โตขึ้นแบบนี้ก็ได้ เป็นผู้บริหาร เป็นผู้ เขาเรียกว่าอะไร ถ้าเป็นผู้บริหารก็ผู้บริหารระดับสูง อืม มีเกณฑ์การที่จะได้อาจจะทำพิธีมงคลหรือว่าสิ่งของที่เป็นสิริมงคลอะไรบางสิ่งบางอย่างมาแบบนี้ได้ด้วยนะคะ ช่วงนี้เหมือนเป็นช่วงโอกาสที่ดีเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินของคุณมากๆเลยทีเดียวเป็นนาทีทองนะคะ เพราะฉะนั้นโอกาสการเงินอะไรดีๆเข้ามารีบคว้าไว้นะคะ เพราะว่าโอกาสมันไม่ได้อยู่กับเราไปตลอดเวลาเนาะ มาแล้วเดี๋ยวก็ไปแบบนี้มันเหมือนลมพัดอะพัดมาแล้วเดี๋ยวก็ก็ผ่านไปแบบนี้ เพราะฉะนั้นอะไรดีๆมาก็ต้องรีบคว้ามันเหมือนน้ำขึ้นให้รีบตักนะแล้วคุณก็จะโชคดีแล้วก็ได้แต่สิ่งที่ดีๆนะคะ มาดูต่อนะ ห้าใบสุดท้ายนะคะ ข่าวดีปีฉลู ทุเลา โอ้ดีมากเลย สมาธิ อุ้ยมีคนบวชเหรอ อ๋อ ข่าวดีนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้บวชด้วย แล้วจะได้เจอครูบาอาจารย์ที่ดีนะคะ เออ ครูบาอาจารย์นี่ติดตัวคุณเลย บางคนนั่งสมาธินี่มีครูบาอาจารย์สอนอยู่ตลอดเวลานะอ่า แม้คุณจะรู้หรือไม่รู้ก็ตาม แต่ท่านจะประคับประคองคุณไม่ให้หลงทางอ่ะ จะเป็นแบบนั้นเลยทีเดียว ชีวิตจะดีขึ้นกว่าเดิมมากๆ บางคนมีเกณฑ์ไปงานบวชก็ได้ แต่ถ้าบางคนก็คือไปบวชเลยนะคะ บวชพระเลยเนี่ย ความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต หนี้สินทุกอย่างจะทุเลาเบาบางนะคะ ความทุกข์ความยากต่างๆจะทุเลาเบาบาง จะมีชีวิตที่ดีขึ้นแบบมากๆ ชีวิตที่เป็นอิสระ ชีวิตที่แบบหรูหราสุขสบาย ถ้าทางโลกนะ แต่ถ้าทางธรรมก็คือการได้บวชก็สุขสบายเช่นกันนั่นแหละนะคะ การได้บวช การได้ปฏิบัติธรรม การได้เจริญวิปัสสนากรรมฐาน แบบนี้เป็นต้นจะเจอครูบาอาจารย์ที่ดีมากๆนะแม่หมอบอกเลยนะสำหรับชาวปีฉลูนะ โอเค ก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้เนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วย แล้วก็ขอบคุณทุกๆการสนับสนุนนะคะ ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ